ที่สำคัญคันนี้มันผ่อนแค่ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาทนะครับ มีทีวี มีแอร์หลังพร้อมนะครับ แล้วก็สวัสดีครับวันเสาร์ครับ วันนี้มาพาเพื่อนๆ เอฟ ซี เฮียยุทธมาดูรถที่มันมีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคันนี้มีประโยชน์อะไรบ้าง เชิญเลยครับเฮียยุทธก็จะ ทำให้ดูนะครับ ตอนนี้เฮียยุทธก็เหมือนกับว่า กด เปิดประตูนะครับ ให้กับรถเพื่อนนิดนึงว่า คันนี้เราเปิดประตูสไลด์ได้นะครับ เราโดยกดครั้งเดียวนะครับ ประตูสไลด์ เราก็จะพบว่ารถคันนี้มีความสะดวกสบายทั้งด้านซ้ายและด้านขวา แล้วก็ยังมีที่นั่งทั้งหมด เจ็ดถึงแปด ที่นั่ง มีหนึ่งแถวสามแถวนะครับ ก็คือแถวหน้าแถวกลางแล้วแถวหลังนะครับ เพื่อนๆครับ คันนี้มีประโยชน์มากก็คือ เวลาเฮียยุทธขึ้นรถก็เห็นไหมฮะ ก็จะสะดวกนะสบายเลยนะครับ แล้วก็นั่งค่อนข้างกว้างขวางนะครับ คันนี้นะครับก็ ดูนะครับ มีทีวี มีแอร์หลังพร้อมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้มันผ่อนแค่ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาทนะครับ เพื่อนๆครับ อยากให้เพื่อนๆได้ใช้นะครับ อยากให้เอาไปใช้ประโยชน์นะครับ อ่า เดี๋ยว เอาง่ายๆนะครับ เรา จะไปไหนก็ได้นะครับ ขึ้นรถก็สะดวกนะครับ เด็กก็นั่งได้ นั่งได้นะครับ ขนของก็ทำได้นะครับ จะเอาไปวิ่งใช้งานรับจ้างได้หมดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของอ่าสิ่งสำคัญก็ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันนะครับ โอเค ไม่ยากครับ อ่า โอเค หลังจากนี้แล้วเฮียยุทธก็จะบอกโปรโมชั่นให้ว่าคันนี้ฟรีดาวน์ได้นะครับ แล้วก็ผ่อนไม่แพงนะครับ โดยที่กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ใส่เบอร์โทรศัพท์มา แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันในรายละเอียดนะครับ แล้วเฮียยุทธบอกให้เลยว่าคันนี้ ขับดีประหยัดน้ำมันหาอะไรง่าย อย่าลืมนะครับ มาหาเฮียยุทธครับ รถดีราคาถูกมีแน่นอนครับ